บอยท่าพระจันทร์เข้าพบตล.ไซเบอร์ ลั่นเตรียมเอาผิดเกรียนคีย์บอร์ดทำเสื่อมเสียชื่อเสียง บอยท่าพระจันทร์เซียนพระชื่อดังเข้าพบตำรวจไซเบอร์ ขอคำแนะนำเตรียมเอาผิดเกรียนคีย์บอร์ดทำเสื่อมเสียชื่อเสียง เมื่อเวลา 13.00 น. วันที่ 10 ตุลาคม 68 ที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 1 หรือบกสท1 ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่กรุงเทพนายอรรถวัฒน์ สิริสิทธิธงชัย หรือบอยท่าพระจันทร์อายุ 45 ปี เซียนพระชื่อดัง เดินทางเข้าพบพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอ ผบกสท1 เพื่อขอคำแนะนำข้อกฎหมายเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ ลั่นเตรียมเอาผิดเกรียนคีย์บอร์ด หากไม่หยุดคอมเมนต์ทำให้เสียหาย บอยท่าพระจันทร์เผยว่าวันนี้ยังไม่ได้มาแจ้งความหรือปรึกษาคดีอะไร แค่มาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ เนื่องจากช่วงหลังเวลาตนเองโพสต์เรื่องอะไรก็ตาม ก็จะมีผู้ติดตามจำนวนมาก โดยมีบางคอมเมนต์ที่ไม่เหมาะสม เราจะมีวิธีแก้ไขหรือทำอะไรได้บ้าง จึงเดินทางมาพบพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอ ผบกสท1 เพื่อขอคำแนะนำ รวมถึงถือโอกาสมาขอดูพระของท่านด้วย และมีบางคอมเมนต์ที่ทำให้เราเสียหาย ส่วนนี้ก็ต้องแจ้งความแน่นอน เพียงแต่วันนี้ได้เข้ามาดูว่าคอมเมนต์ไหนเข้าข่ายความผิดอะไรบ้าง จากนั้นจะนำไปปรึกษาทนายเพื่อดำเนินการต่อไป เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าเป็นคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ใช่หรือไม่ เซียนพระชื่อดังกล่าวว่าเป็นส่วนน้อย ที่ผ่านมาตนเองเคยแจ้งความดำเนินคดีไปแล้ว1ราย ซึ่งศาลสั่งจำคุกไป 32 เดือน แต่ไม่ได้ดำเนินคดีกับคนอื่นๆที่อยู่ส่วนหาง แต่ถ้าครั้งต่อไปเห็นว่าคอมเมนต์ไหนที่ดูแล้วมีความเสี่ยง และสามารถเอาเข้าคุกได้ก็จะเอาเข้าคุกทั้งขบวนการ แน่นอน ด้านพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอ ผบกสอท1กล่าวว่า หากนายอรรถวัฒน์มีหลักฐานที่จะเอาผิดผู้ที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ส่วนนี้ก็เป็นสิทธิ์ที่ทำได้ จึงให้คำแนะนำให้รวบรวมพยานหลักฐาน พร้อมแยกแยะความผิดว่าเข้าข่ายความผิดใดบ้าง แล้วเข้ามาพบพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีผบก.ไซเบอร์1กล่าวต่อว่า ตอนนี้เราอยู่กับโลกโซเชียล การโพสต์หรือคอมเมนต์ การแชร์ข้อมูลต่างๆ ต้องระวัง เพราะมีกฎหมายที่กำกับอยู่ เช่น หากโพสต์แล้วทำให้คนอื่นเสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นเกียรติชัง ก็จะเข้าข่ายความผิดเรื่องหมิ่นประมาท อัตราโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือถ้าเอาภาพไปตัดต่อ ก็จะเข้าข่ายความผิดมาตรา 16 จำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาท เพราะฉะนั้นจะเล่นโซเชียลมีเดีย จะพาดพิงถึงใคร หรือเห็นทัวร์กำลังจะไปลง ก็ไปลงทัวร์กับเขาท่านก็อาจจะถูกดำเนินคดีไปด้วย เดี๋ยวนี้ขอโทษอย่างเดียวไม่พอ ไว้สวยรวยกระเช้าไม่ได้ มีการรับทางแพ่งอาจต้องชดใช้ค่าเสียหายด้วย เพราะฉะนั้นต้องระวังไม่ให้กระทบสิทธิผู้อื่นด้วย
บอยท่าพระจันทร์เปิด 4 สาเหตุหลัก ชี้จะให้เขายืนในสังคมไม่ได้เลย นายอรรถวัฒน์ สิริสิทธิธงชัย หรือบอยท่าพระจันทร์ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ชื่อ บอยท่าพระจันทร์ระบุว่า จริงๆ พระแท้หรือปลอม ดูไม่ยาก หากดูเป็น แต่แถดูไม่เป็น มันก็แถให้วงการเสื่อมเสีย ให้คนมองวงการพระไม่มีมาตรฐาน ว่าเล่นการเพาะพรรคพวก นอกจากนี้บอยท่าพระจันทร์ยังได้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมใต้โพสต์ดังกล่าว ระบุว่า คนที่ขายพระปลอมทำพระปลอมจนทำให้วงการเสื่อมเสียกำลังจะทำลายความมาตรฐานของวงการพระแท้ ให้คนภายนอกมองว่าวงการพระแท้คือวงการพรรคพวก สาเหตุหลักของความโกรธแค้น เขาขายพระปลอม คนที่ซื้อเขาไปมาส่งในงานประกวดพระแท้ คำตอบที่ได้คือพระปลอม รายการพระของแท้ที่ขายไปไม่มีบรรจุอยู่ในเอกสารงานประกวดพระแท้ เนื่องจากพระของแท้ที่ขายไปไม่มีพิมพ์เก๊นอกพิมพ์จึงไม่สามารถส่งประกวดได้ เขาขายอะไรไป คนที่ดูเป็นก็จะหัวเราะ พร้อมพูดเป็นเสียงเดียวกัน เล่นแต่พระเก๊ทำแต่พระปลอม หลอกลวงชาวบ้านทำให้วงการเสื่อมเสีย แถจัดงานประกวดพระเอง แม่งเลย ในเมื่อส่งที่มาตรฐานไม่รับ จัดเองแม่งเลย ขายเอง จัดงานประกวดเอง และตัดสินพระเก๊ให้เป็นพระแท้เอง จบ ใครจะบอกปลอมอีกล่ะ ก็กูตัดสินเองแล้ว จบนะ แท้ในแบบพระเก๊คนแบบที่เราจะให้เขายืนในสังคมไม่ได้เลย เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ กับไอ้แถ สันดาน สันเขา ฟังความเห็นต่างมุมเซียนพระดัง บอยท่าพระจันทร์และโอ๊ตบางแพ ปมเหรียญหลวงพ่อทวดปี 05 รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนื้อทองคำสรุปแล้วแท้หรือเก๊ จากกรณีดราม่าวงการพระเครื่องระหว่างเซียนพระชื่อดัง บอยท่าพระจันทร์ และโอ๊ตบางแพ จากประเด็นพระเหรียญหลวงพ่อทวดปี 2515 รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนื้อทองคำสร้างโดยหลวงปู่ทิม ซึ่งบอยท่าพระจันทร์เช่าซื้อมาในราคากว่า 5 ล้านบาท ขณะที่โอ๊ตบางแพมองว่าเหรียญดังกล่าวน่าจะเป็นพระไม่แท้นั้น ล่าสุดบอยท่าพระจันทร์และโอ๊ตบางแพได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวผ่านรายการโหนกระแส โดยบอยท่าพระจันทร์บอกว่า ตนไม่เคยรู้จักหรือซื้อขายพระกับโอ๊ตบางแพ ทั้งนี้ยืนยันว่าตนอยู่ในวงการพระมา 32 ปีแล้ว ซึ่งทุกคนจะรู้จักตนในฐานะเซียนพระเหรียญ ส่วนพระเหรียญที่มีประเด็นนั้น คนที่นำพระมาขายให้ตนตั้งราคา 10 ล้านบาท แต่ครั้งแรกตนไม่ได้ต่อราคาซื้อขาย และเหรียญดังกล่าวเป็นเหรียญที่ไม่ค่อยมีการซื้อขายในตลาด แต่พระเหรียญดังกล่าวกลับถูกขายไปในราคา 400,000 บาท ให้กับเซียนพระท่านหนึ่ง แต่หลังจากนั้นเซียนพระคนดังกล่าวเสนอขายให้ตนในราคา 6 ล้านบาท แต่ตนต่อรอง 5 ล้านบาท และตนก็ขอดูพระอย่างละเอียด เทียบกับพระอีกเหรียญที่ตนมีอยู่แล้ว เพื่อเทียบตัวตัด ขัดหรือตำหนิตัดตรงขอบพระ ซึ่งทุกอย่างตรงตามแบบของเหรียญพระรุ่นนี้ แต่เป็นเนื้ออัลปาก้า หลังจากนั้นตนก็จ่ายเงินซื้อเหรียญดังกล่าว 5 ล้านบาท โดยเหรียญรุ่นดังกล่าวเนื้อทองคำตนเคยเห็นเมื่อ 9 ปีที่แล้ว แต่ตอนนั้นสู้ราคาไม่ไหว และไม่ได้ซื้อขายกัน ส่วนกรณีตำหนิพระเหรียญรุ่นดังกล่าวต้องมีตำหนิผ่าปากนั้น บอยท่าพระจันทร์บอกว่าพระเหรียญรุ่นดังกล่าวมี2บล็อก กรณีพระไม่มีผ่าปากนั้น หากดูที่ขอบข้างของพระ ตัวตัดพระทุกตำแหน่งตรงกับพระแท้ทั้งหมด ส่วนขนาดพระเนื้อทองคำที่บางกว่าเนื้ออัลปาก้า เพราะเนื้อทองคำเป็นเนื้อพิเศษซึ่งจะบางกว่าเป็นเรื่องปกติ และเชื่อว่าเป็นเหรียญที่ทำขึ้นไม่กี่เหรียญเพื่อแจกให้คนใกล้ชิด โดยเหรียญทองคำดังกล่าวแม้ด้านหน้าบล็อกไม่ผ่าปาก แต่ด้านหลังคือบล็อกเดียวกัน ซึ่งมั่นใจว่าเหรียญแบบนี้เป็นของแท้ และยืนยันว่าใครมีพระแบบนี้ตนพร้อมซื้อ 5 ล้านบาท ขณะที่โอ๊ตบางแพบอกว่าตนอยู่วงการพระเครื่องมาแล้วกว่า 25 ปี ส่วนพระเหรียญที่เป็นประเด็นนั้น ยืนยันว่าไม่ได้สร้างในปี 2515 และเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างก่อนปี 2512 ด้วย แต่เป็นเหรียญบล็อกย้อนหรือทำขึ้นมาทีหลัง เพราะเหรียญรุ่นนี้ที่สร้างในปี 2515 ต้องมีตำหนิผ่าปากทุกเหรียญ เพราะเป็นตำหนิที่เกิดขึ้นตอนแกะบล็อกพระ ซึ่งลบออกไม่ได้ และพระรุ่นนี้เนื้อทองคำมีตำหนิผ่าปาก มีลงในหนังสือพระทุกเล่ม คนพื้นที่เคยเห็นเคยขาย และหากเหรียญรุ่นนี้สร้างในปี 2515 ถามว่าทำไมบล็อกไม่ผ่าปาก ไม่มีเนื้อเงิน มีแต่เนื้อทองคำ และอีกประเด็นคือเส้นรอบวงพระ หากสร้างปีเดียวกัน ควรจะมีเส้นรอบวงเหมือนกัน เพราะใช้ตัวตัดตัวเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าหรือเนื้อทองคำ ซึ่งตนยืนยันว่าเหรียญดังกล่าว เส้นรอบวงต่างจากเหรียญปกติ โดยการทำพระเก๊จะเอาเหรียญพระแท้ไปถอดพิมพ์ แล้วนำพิมพ์ไปหล่อบล็อกขึ้นมาใหม่ ซึ่งจะทำให้มีลักษณะไม่คมชัด หรือเรียกว่าเหรียญบวม ซึ่งเหรียญที่มีประเด็นนั้น หูเหรียญด้านหลังจะมีรอยของหูเหรียญเก่า ซึ่งเป็นรอยการถอดเหรียญ และตนอยากตั้งข้อสังเกตคือ การที่พระเหรียญจะแท้หรือไม่แท้นั้น กลายเป็นว่าเซียนพระบอกว่าแท้ก็ต้องแท้ หรือเพื่อนของเซียนพระบอกว่าแท้ก็ต้องแท้ ทั้งที่เพื่อนของเซียนพระยังโดนพระเก๊อยู่เลย ซึ่งตนสงสารคนเช่า ทั้งนี้อยากตั้งข้อสังเกตว่าเหรียญที่มีลักษณะเหมือนเหรียญที่เป็นประเด็นอยู่ทำไมไม่มีประวัติการสร้างในหนังสือพระทุกเล่ม ถ้าเหรียญนี้หาประวัติการสร้างเจอ คนซื้อก็สบายใจ และเหรียญนี้เอาไปขายร้านพระหลายร้านแล้ว แต่หลายร้านไม่ต่อราคา เพราะอะไร แต่มีเซียนพระคนหนึ่งต่อราคาแค่100,000 และในเมื่อเป็นพระแท้ คนขายจะยอมขายราคานี้ไหม เพราะรู้ว่าพระแท้ราคาเท่าไหร่ แต่ที่เขายอมขายเพราะเขารู้ว่าพระองค์นี้ไม่แท้ และพระเหรียญทองคำก่อนปี 2519 จะสร้างให้บางไม่ค่อยมี และเหรียญพระเกจิรูปอื่นในปีใกล้เคียงกันทำไมสร้างพระเหรียญทองคำที่หนาเท่าเหรียญเนื้ออื่นได้ และเหรียญทองคำที่สร้างในปี 2515 จะไปดูที่ตัวตัดไม่ได้ เพราะมีเนื้อนิ่มกว่า และเหรียญทองคำจะสร้างบางไม่ได้ เพราะจะทำให้พระตัดไม่ได้ และนำมาห้อยไม่ได้ เพราะเหรียญจะบิด และเหรียญรุ่นนี้เนื้อทองคำที่ด้านหน้าเป็นบล็อกผ่าปาก หลายเหรียญขอบด้านข้างจะเกลี้ยง และยืนยันว่าหลานของคนที่จัดสร้างบอกว่าไม่เคยเห็นเหรียญรุ่นนี้เลย ด้านบอยท่าพระจันทร์ชี้แจงว่าเหรียญรุ่นนี้มีการตัดขอบข้างสองแบบ คือตัดแบบเรียบและข้างปั๊มที่ไม่ตัดเลย ซึ่งเหรียญที่มีการตัดทั้งสองแบบเคยผ่านมือตนมาแล้ว รวม 9 เหรียญตั้งแต่เล่นพระมา และตนซื้อมาตั้งแต่เหรียญละแสนจนถึงเหรียญละ 10 ล้าน และยืนยันว่าหากไม่มั่นใจว่าเป็นพระแท้ ตนคงไม่กล้าจ่ายเงิน 5 ล้าน และไม่กล้าเปิดร้านรับเช่าพระ เพราะคงจะโดนพระเก๊ทุกวัน แต่ตนเลยจุดที่ต้องอธิบายเรื่องพระแท้ให้คนเล่นพระเก๊ฟัง เพราะเขาเข้าใจได้ยาก และการที่ตนจะบอกว่าพระแท้หรือไม่แท้ มันจบที่การจ่ายเงิน ส่วนเรื่องวิจารณ์ความหนาความบาง เราหาข้อยุติไม่ได้ เพราะเหรียญพระเกจิรูปอื่น ก็มีเหรียญที่หนาและบางต่างกันเหมือนกัน ขณะที่พยับคำพันธ์เซียนพระชื่อดัง ในฐานะนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย บอกว่าต่างคนต่างมุมมอง ต่างคนต่างความคิด อะไรก็เกิดขึ้นได้หมด แต่เชื่อว่าสังคมจะตัดสินได้ และเชื่อว่าคนเล่นพระเขาก็ไม่โง่ และการจ่ายเงินเหรียญเป็นล้านเขาก็คงมีหลักประกัน ดังนั้นอยากให้แต่ละคนใช้วิจารณญาณ เพราะทั้งสองคนพูดมาก็มีเหตุผลทั้งสองฝ่าย แต่ส่วนตัวของตนแล้วตนถือตัวตัดเป็นตัวหลัก ด้านอาจารย์รัก คาดคะเนว่าเหรียญดังกล่าวอาจเป็นเหรียญเสริมที่ถูกสร้างขึ้นมาเสริม เพราะการจัดงานวันนั้นมีคนนิยมพระรุ่นนี้มาก ทางวัดจึงสั่งให้โรงงานผลิตเหรียญรุ่นนี้เสริม เป็นเนื้ออัลปาก้า และคิดว่าคนที่ถูกสั่งให้ทำเหรียญเพิ่ม มีการพิมพ์เหรียญทองคำเพิ่มมาด้วย ขณะที่นายชัยนฤทธิ์เพชรพันทอง ผู้ที่ทำหนังสือพระหลวงปู่ทวดมองว่า เรื่องของความคมชัดของเหรียญหรือตำหนิเหรียญก็วิเคราะห์กันไปได้ แต่มันไม่จบ ซึ่งพระเหรียญที่จบได้จะจบที่ตัวตัด ส่วนเรื่องเส้นรอบวงนั้นก็เป็นองค์วิเคราะห์อื่น แต่พระจะสรุปได้อย่างเดียวคือตัวตัดของเหรียญ ส่วนจะให้ตำหนิพระตรงกันทั้งเหรียญเป็นไปไม่ได้ เพราะเนื้อโลหะต่างกัน ดังนั้นจึงต้องดูเรื่องตัวตัดเป็นหลัก